แอดมินมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดมินมีเรื่องชวนปวดหัว เอ้ย ชวนคุยแบบสนุกๆมาฝากกันค่ะ เรื่องนี้มันทั้งน่าสนใจ ทั้งเศร้าใจ แล้วก็ตลกร้ายไปในตัวเลยค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับขุมทรัพย์ที่เรากับเพื่อนบ้านเห็นแล้วน้ำลายสอ แต่ดันตกลงกันไม่ได้สักที จนกลายเป็นขุมทรัพย์ที่โดนปิดตายมาหลายสิบปีเลยค่ะ เปิดประตูสู่ปัญหา พื้นที่ทับซ้อนที่ต้องซ่อนตัว เรื่องมันเริ่มมาจากพื้นที่ทะเลตรงอ่าวไทยนี่แหละค่ะ ที่มีอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร หรือถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ใหญ่กว่าจังหวัดชลบุรี กับภูเก็ต กับสมุทรสาครรวมกันอีกอะแก พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นของเล่นที่เด็กสองคนเห็นพร้อมกัน แล้วต่างคนต่างบอกว่านี่ของฉัน ไม่ใช่ ของฉันต่างหาก เพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า พี่ไทยก็ประกาศเขตไหล่ทวีปของตัวเอง ส่วนพี่กัมพูชาเขาก็ประกาศบ้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่เผอิญว่าตอนนั้นเส้นแบ่งมันยังไม่ชัดเจน ก็เลยเกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ ที่พีคกว่านั้นก็คือ อีพื้นที่ที่เราทะเลาะกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ปลาหรือหอยนะเพื่อนๆ เขาบอกว่ามีน้ำมันกับแก๊สธรรมชาติที่ประเมินค่าออกมาแล้ว มูลค่ากว่า สิบ ล้านล้านบาท อ่านไม่ผิดค่ะทุกคน สิบ ล้านล้านบาท แค่ได้ยินตัวเลขก็ตาลุกวาวแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานอยู่ทุกวันนี้ ทั้งๆที่ของมีค่าขนาดนี้อยู่แค่หน้าบ้านนี่เอง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รักสามเศร้า เราสามัคคี แต่ก็แค่ในฝัน เมื่อของมีค่ามันล่อตาล่อใจขนาดนี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลไทยกับกัมพูชาก็เลยจับมือกันค่ะ เซ็นบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เพื่อมาตกลงกันสักทีว่าใครจะเป็นเจ้าของ พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนสัญญารักที่ตกลงกันว่า พื้นที่ข้างบนเราจะมาแบ่งเขตแดนกันให้ชัดเจนไปเลยนะ พื้นที่ข้างล่างเราจะไม่ต้องแบ่งหรอก เราจะพัฒนาร่วมกันแบบแฟนกันไปเลยนะ ผลประโยชน์ก็แบ่งกันคนละครึ่งงี้ แต่แล้ว โอ้ย ความรักมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปค่ะเพื่อนๆ ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างสองประเทศดันตึงเครียดขึ้นซะก่อน การเจรจาเลยแป๊กไปซะอย่างนั้น เหมือนคู่รักที่กำลังจะแต่งงานกัน แต่ดันทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็หายหน้าหายตากันไปเลยแหละค่ะ ชนวนปิดตาย เพราะรักมันซับซ้อนเกินไป แล้วทำไมการเจรจามันถึงได้ปิดตายแบบที่หัวข้อว่าไว้ล่ะคะ แอดมินขอสรุปให้ฟังแบบติดตลกแต่เจ็บจี๊ดค่ะ รักสามเศร้า ไม่นะ เรื่องปวดหัวสองเศร้า เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นกันไว้ มันดันเอาเรื่องการแบ่งเขตแดน เรื่องศักดิ์ศรีและอธิปไตย กับเรื่องพัฒนาร่วม เรื่องเงินเงินทองทองมาผูกติดกันไว้ด้วยค่ะ ก็เหมือนกับแฟนเก่าที่ยังค้างคาใจเรื่องเงินเงินทองทอง มันจะให้กลับมาคืนดีกันได้ง่าย ๆ ได้ยังไงล่ะคะ ถ้าตกลงเรื่องเขตแดนไม่ได้ เรื่องเงินก็ไม่ต้องพูดถึงเลย จบ แยก รักๆเลิกๆกับการเมือง การเมืองในบ้านเราก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆทราบค่ะ เปลี่ยนรัฐบาลบ่อยซะยิ่งกว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อีกอะพอเปลี่ยนรัฐบาลที นโยบายก็เปลี่ยนทิศที คนที่จะมาคุยเรื่องนี้ก็ไม่ต่อเนื่องสักที การเจรจาที่เดินอยู่ดีๆ ก็เลยต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ทุกครั้ง วนลูปไปเรื่อยๆ จนมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ เรื่องเยอะเกินไป ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ที่บางทีก็ดีดี บางทีก็ตึงเครียดขึ้นมาเฉยๆ ไหนจะเรื่องความต้องการที่แตกต่างกันอีก ฝ่ายกัมพูชาก็อยากจะคุยเรื่องปักปันเขตแดนก่อนเลย เพราะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและอธิปไตย ส่วนพี่ไทยเราก็อยากได้พลังงานจะแย่แล้ว ก็เลยอยากจะให้เริ่มเรื่องพัฒนาร่วมกันไปเลยดีกว่า สองฝ่ายต่างก็มีธงในใจเป็นของตัวเองแบบนี้ จะไปเจอกันตรงกลางได้ยังไงล่ะเนาะ แต่แล้วแสงสว่างก็เริ่มปรากฏขึ้นค่ะเพื่อนๆ มีคนเสนอทางออกที่น่าสนใจมากๆค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนปัจจุบัน ท่านบอกว่าไม่ต้องผูกปมให้มันยุ่งยากเลยจ้า มาเริ่มต้นใหม่กันเถอะ แยกเลย แยกเรื่องพลังงานกับเรื่องเขตแดนออกจากกันซะ เหมือนกับที่เคยทำสำเร็จมาแล้วกับมาเลเซียไงคะ เราก็แค่ตั้งบริษัทร่วมขึ้นมาบริษัทหนึ่ง มีหุ้นส่วนกันคนละครึ่ง แล้วก็ให้บริษัทนี้มาดูแลเรื่องการพัฒนาทรัพยากรไปเลย แบบนี้ทุกคนก็ได้ประโยชน์ไปเลยไงคะ ไม่ต้องรอให้เรื่องเขตแดนจบก่อน มันฟังดูดีมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คือ หาคนกลางมาช่วยเจรจา ไม่ว่าจะเป็นศาลโลก ศาลทะเลโลก หรือมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาก็ได้ ให้คนอื่นมาช่วยตัดสินเลยว่าใครถูกใครผิดจะได้จบๆไป ซึ่งมันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีเหมือนกัน ถ้าเรามั่นใจว่าเรามีข้อมูลที่แข็งแรงพอที่จะสู้กับเขาได้นะคะ สรุปก่อนจะเงินล้านล้านบาทที่ทับถมอยู่ใต้ทะเล เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง เรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นเรื่องของอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทั้งหมดเลยค่ะ เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนควรจะสนใจและติดตามให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังตกลงกันไม่ได้ ขุมทรัพย์ สิบ ล้านล้านบาท ก็ยังคงนอนนิ่งอยู่ใต้ทะเลอย่างนั้น เรื่อยๆไปอย่างน่าเสียดาย สุดท้ายแล้วแอดมินก็หวังว่ารัฐบาลชุดนี้จะสามารถปลดล็อกปมที่คาราคาซังมานานได้นะคะ แล้วหวังว่าการเจรจาในครั้งนี้จะสามารถสร้างผลประโยชน์ร่วมกันให้กับทั้งสองประเทศได้อย่างแท้จริงค่ะ เพื่อนๆคิดว่าแนวไหนดีที่สุดคะ ลองแสดงความคิดเห็นมาบอกแอดมินหน่อยนะ
โอ้โห เรามาดูค่ะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์กันไฟลุกเลยค่ะ แอดมินอ่านแล้วก็แบบเข้าใจเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกและศักดิ์ศรีของชาติด้วย แอดมินขอรวมความคิดเห็นของเพื่อนๆ มาวิเคราะห์ให้ฟังแบบคนบ้านๆ เข้าใจง่ายๆกันนะคะ กลุ่มแรกบอกว่า ทับซ้อนบ้าบออะไร มันคือของไทย อันนี้เป็นประเด็นที่เพื่อนๆ พูดถึงเยอะที่สุดเลยค่ะ ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน มันเป็นของไทย วิเคราะห์แบบขำๆ เหมือนมีคนมาบอกว่า บ้านเรากับบ้านแกมีพื้นที่ทับซ้อนกันนะ ทั้งๆที่รั้วบ้านเราปักมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่แล้ว จู่ๆเพื่อนบ้านก็มาลากเส้นใหม่ เลยมาในเขตบ้านเรา แล้วบอกว่าเรามาแบ่งกันเถอะนะ เราจะยอมเหรอคะ แน่นอนว่าต้องไม่ยอม ทุกคนก็เลยมองว่าการใช้คำว่า ทับซ้อน เหมือนเป็นการยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่ารัฐบาลกำลังจะขายชาติ อย่างที่คุณ ที โอ ซี หรือคุณบอลทวีสูบอกเลยค่ะ ประเด็นที่สอง ขุดไปก็ไม่ได้ประโยชน์ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกมุมที่เพื่อนๆคิดเหมือนกันค่ะ ทุกคนมองว่าต่อให้ขุดได้จริงๆ น้ำมันก็ไม่ถูกลงหรอก เพราะสุดท้ายก็จะไปอ้างอิงราคาตลาดโลก หรือราคาน้ำมันสิงคโปร์อยู่ดี เหมือนกับก๊าซที่ขุดจากพื้นที่ไทยมาเลเซีย ที่เราก็ไม่เคยได้ใช้ในราคาที่ถูกลงเลยค่ะ วิเคราะห์แบบขำๆ เหมือนเรามีตู้เซฟอยู่ในบ้าน แล้วบอกว่าในนั้นมีเงินเป็นล้าน แต่สุดท้ายเจ้าของบ้านก็ใช้ชีวิตแบบอดๆอยากๆ ส่วนคนที่มีกุญแจเอาไปเปิดใช้เองคนเดียว แล้วบอกว่าถึงมีเงินเยอะก็ไม่เห็นชีวิตจะดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเก็บมันไว้อย่างนั้นแหละ อย่าเปิดเลยให้มันยุ่งยาก มันเป็นมุมมองที่สะท้อนให้เห็นถึง ความไม่เชื่อมั่นในภาครัฐ ว่าต่อให้มีทรัพยากรดีๆ ก็ไม่สามารถนำมาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์กับประชาชนส่วนใหญ่ได้จริงค่ะ ส่วนประเด็นที่สาม นักการเมืองต่างหากที่ซับซ้อน อันนี้แอดมินจึ้งมากค่ะ คุณดอกไม้ป่าสาวหนุ่ย บอกว่านักการเมืองซับซ้อนกว่าทะเล หรือคุณพิพลกาลัน ที่วิเคราะห์ว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนายพลลอนนอน ที่ขีดเส้นมั่วๆ แล้วมาตอกย้ำในสมัยรัฐบาลในอดีตที่ทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่ไม่ผ่านสภา วิเคราะห์แบบขำๆ ก็เหมือนกับเรื่องนี้มันไม่ได้มีปัญหาของมันเองอยู่แล้วค่ะ แต่มันเป็นปัญหาที่คนสร้างขึ้นมาเอง ทั้งปัญหาเรื่องเส้นเขตแดน ที่อยู่ดีๆ ก็มีคนอยากจะให้มันไม่ชัดเจน หรือปัญหาเรื่องการเจรจาที่ไม่คืบหน้า ก็เพราะผลประโยชน์มันไม่ลงตัวนั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่ปัญหาของประเทศ แต่เป็นปัญหาของคนบางกลุ่ม ที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่เบื้องหลัง ข้อสรุปจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆ จะเห็นเลยว่า ทุกคนมีความรู้สึกร่วมกันว่า พื้นที่นี้คือของไทย และไม่ควรจะไปเจรจาแบ่งให้ใคร บางคนก็เสนอให้ใช้กำลังทหารไปคุมพื้นที่เลย อย่างที่คุณบัณฑิตวุฒิหรือคุณพรชัยมูบอกค่ะ บางคนก็เสนอให้เจาะเอามาใช้เลย ในขณะที่บางคนก็บอกว่า ปล่อยมันไว้ใต้ทะเลนั่นแหละดีแล้ว เพราะยังไงประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์ นี่คือความท้าทายที่แท้จริงเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะรัฐบาลจะต้องหาทางปลดล็อกปมที่ถูกผูกไว้แบบนี้ให้ได้ จะทำยังไงให้คนเชื่อว่า การเจรจาครั้งนี้จะไม่ใช่การขายชาติ จะทำยังไงให้ประชาชนเชื่อว่าผลประโยชน์ที่ได้มาจะตกถึงมือคนไทยจริง ๆ ไม่ใช่แค่กลุ่มนายทุนและนักการเมือง สุดท้ายแล้วแอดมินก็อยากถามเพื่อนๆค่ะ ว่าถ้าเราไม่เจรจา แล้วปล่อยให้พื้นที่นี้เป็นเหมือนตู้เซฟที่ไม่มีใครเปิดได้เลยเนี่ย มันจะดีกว่าจริงๆหรอคะ?